สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ต่อระกุลได้มีการทำคลิปแนะนำในส่วนของวิปโฟมนะครับในการล้างหน้าของเซนกะ Perfect Whip ไปหลายสูตรนะครับผมก็มีหลายคนที่เรียกร้องมาว่านะครับสูตรผิวมันก็ดีผิวแห้งก็ดีก็เคยใช้กันแล้วหรือว่าสูตรธรรมดาที่ใช้กันอยู่บ่อยๆก็เคยใช้แล้วแต่จะมีสูตรไหนไหมที่ช่วยผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเวลาที่เขามีโฟมหรือว่าครีมที่จะดูแลผิวหน้าเขาก็จะเคลมว่าช่วยผิวดูสว่างกระจ่างใสอมชมพูแล้วในส่วนของเซนกะล่ะเขามีบ้างไหมมีแน่นอนนะครับในส่วนของโฟมล้างหน้าที่ช่วยนะครับทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างสะอาดล้ำลึกนะครับไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยเกิดริ้วรอยแถมยังทำให้ดูสว่างกระจ่างใสอมชมพูกันอีกด้วยต่อตระกูลกำลังหมายถึงโฟมตัวนี้หลอดสีชมพูของเซนกะเซนกะ Perfect Whip นะครับที่เป็นเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ไบรท์นะครับเบอร์รี่นะครับที่มีส่วนผสมสำคัญของเบอร์รี่แล้วก็โยชิโนเชอรี่นะครับที่จะช่วยผิวของคุณเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสอมชมพูกันนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเนื้อโฟมกันเนาะ เนื้อโฟมก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผมแล้วก็ สีของเนื้อโฟมนะก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ นะกลิ่นหอมอ่อนๆของเขาเนี่ยนะครับผมก็ทำให้เวลาที่เราล้างหน้าแล้วก็เราจะรู้สึกฟินได้นะครับแต่เนื้อครีมสีขาวเขาจะไม่ออกแบบขาวซะเลยทีเดียวคือไม่ขาวโบ๊ะนะครับมันจะเป็นแบบ ขาวอมชมพูหน่อยอะเนื้อโฟมของเขานะครับผมวิธีการใช้ในการล้างหน้านะครับต่อตระกูลก็จะมีเขาเรียกว่าตาข่ายในการตีฟองนะครับเราก็จะบีบเนื้อโฟมนะครับพอประมาณนะครับแล้วก็ใช้ตาข่ายเนี่ยค่อยๆตีฟองให้เป็นวิปโฟมนะครับพอได้วิปโฟมมาแล้วนะครับผมก็จะมานะครับนวดที่ใบหน้าของเราแล้วก็ลำคอใช้เป็นประจำเช้าเย็นต่อเนื่องก็จะเห็นผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจว่าผิวดูสะอาดนะครับผมดูนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ยังดูสว่างกระจ่างใสอมชมพูกันอีกด้วยแต่ต้องใช้ต่อเนื่องเป็นประจำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำเคลมข้อมูลส่วนประกอบที่สำคัญของเจ้าวิปโฟมตัวนี้ของเซนกะนะครับในส่วนของเบอร์รี่ไบต์ตัวนี้กันดีกว่าครับนี่คือเซนกะ Perfect Whip หลอดสีชมพูนะครับผมเพื่อผิวดูสว่างกระจ่างใสอมชมพูดูสุขภาพดีนะครับที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนทุกวันครับด้วย red berry และโยชิโนะเชอรี่ extract นะครับก็จะช่วยดูแลผิวชั้นนอกที่เสื่อมสภาพนะครับในการผลัดผิวออกอย่างอ่อนโยนนั่นเองส่วนประกอบที่สำคัญของเขาที่เป็นพระเอกของโฟมตัวนี้นะครับนั่นก็คือในส่วนของ red cherry เชอรี่สีแดงนะครับแล้วก็โยชิโนะเชอรี่ นะครับเป็น red berry นะครับเบอร์รี่สีแดงและก็โยชิโนะเชอรี่นะครับสารสกัดจากเชอรี่นะครับที่มีชื่อว่าโยชิโนะนี่แหละที่จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเผยผิวใหม่ที่แลดูสุขภาพดีกระจ่างใสอมชมพูกันนั่นเองครับ บอกเลยว่าในส่วนของโฟมของเซนกะ Perfect Whip เนี่ยนะครับเขาจะขึ้นชื่อมากๆเลยในเรื่องที่ทำให้ผิวนุ่ม นะคือผิวจะนุ่มนุ่มเนียนมากๆเลยนะครับใครที่ใช้ก็จะหลงรักในส่วนของวิปโฟมของเขาเนาะเวลาล้างหน้าก็จะรู้สึกฟินมากๆล้างแล้วหน้าก็ไม่แห้งตึงนะครับมีความรู้สึกว่าหน้านุ่มเนียนแล้วก็ละเอียดขึ้นมากเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะสูตรที่ออกแบบมาเพื่อผิวสว่างกระจ่างใสแบบนี้โดยเฉพาะเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ใครหลงรักผิวของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ต้องบำรุงนะครับผมส่วนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการ หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยการทาครีมกันแดดเป็นประจำนะครับผมแล้วก็ใช้โฟมตัวนี้นะก็จะยิ่งเห็นผลดีอย่างมากๆเลยเพราะเราบำรุงแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการปกป้องป้องกันแสงแดดที่จะมาทำร้ายทำลายผิวเรากันด้วยนะครับใครเคยใช้โฟมตัวนี้กันบ้างเอ่ยหรือว่าชอบสูตรไหนของเซนกะโดยเฉพาะเข้ามาคุยกันหน่อยนะครับใครมีคำถามเข้ามาถามกันได้เดี๋ยวต่อเราคุณจะมาตอบแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาช่วยกันตอบกันได้แล้วก็ที่แน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้DJ THOR REVIEWER ลาไปแล้วสวัสดีครับ